โอ้ห้ากล้อง
วันนี้เราจะพามาหัดตูวันนี้เราจะทำให้ไข่แข่งกัน
ไข่แข็งหรือไข่
แต่เราจะจับตานะแต่แต่รอสักหนึ่งนาที ครบ
เดี๋ยวก่อน
ครบยังอ่า
เดี๋ยว นี่นะครับ
โอ้นี่ไข่
พูดก่อน นี่ไข่ ใส่ไปในในในหม้อ
คุณแม่ใส่ก่อน
อืมใช่ใส่ไปในหม้อนี้
ใส่ก่อนเดี๋ยวมันไม่สุกเดี๋ยวกินเข้าไปสลบตายเลย
ใช่ไง
หม้อน้ำแข็งแห้ง
หม้อน้ำแข็งแห้ง เมื่อกี้ นี่
ตอนแรกจับครั้งแรกพี่ก็บอกว่า
ดูไข่นี่
เอาเงินไปเลยแล้วกัน
เห็นไหม
แต่ว่าเราต้องเติมออกซิเจน
แม่ง
โอ้ โอ้ย ดูดูดูที่แป๊บมาดูใบไม้
แข็งไหมไว้ไว้แข็งไหมไหนลองช้อนตักขึ้นมาดูสิคะมันแข็งไหมล่ะอุ๊ย
คู่เรากับพี่คู่พี่หมี
อุ๊ย อุ๊ย
ตอนไหน
หุยใบไม้กรอบเลยอะ
แล้วใครจับมาให้
ตอนนี้ท่านผู้ชมตอนนี้ใบไม้แข็งแล้ว มาแต่เราลงเตอร์
ครับ
ตอนนี้ไม่ใบไม้แข็งแล้วใช่ไหม
ลองไปตักขึ้นมาดูครับ ว่ามัน
แต่เมื่อกี้เราเห็นว่ามันแข็งแล้วนะ
ลองไปตักขึ้นมาอีกหนึ่งนาที อีกหนึ่งนาทีก็หยิบขึ้นมา
ใช่แต่เราจะเอาไป เอ่อไปตูไข่แล้ว
เล่นอะไรกันนะ
เดินเอาไข่ใส่แข็งแห้งมึงว่าจะสุกไหม
วันไหนสุกร์อ่ะ
มาเดี๋ยวอลันทำให้ต่อมา
ไปกินไข่แข็งมาสิ
มาตอนนี้เรากำลังจะคน
แป๊บนึงแป๊บนึงเธอจะคนให้ดูเธอจะคนแล้วอลันถ่ายรูป
โอเค
เราคน
นี่ ตอนนี้ฝีมือของอลันน่ะ ตอนนี้อลันกำลังมาคนน่ะอยู่ และคนสบายมาก ไม่มีปัญหาสักหน่อยเลย และตอนนี้น้ำแข็ง
ไข่สุกยังเนี่ย
ไข่น่าจะสอืมนี่ไข่เอิมครบหนึ่งนาที
แม่นกว่าพี่อีก
ครบหนึ่งนาทีแล้วนะ
ครับ ลองเอาไข่มาตอกเลยหาชามตอก
ลองมาเขย่าตัวก่อน มาเขย่า มามาเขย่าดู
ต้องต้องบรรยายไม่งั้นมัน dead air ไม่มีใครฟัง
ยังเขย่าอยู่เล่ย
นี
ยังยังนิ่มอยู่เลย
บรรยาย
ยังมีเสียงอยู่เลย
ยังนิ่ม
ไหนจับดิ
ใส่เข้าไปชู
อ่าในเราคนหน่อยค่ะ
บ
เพราะว่าน้ำแข็งแห้งไม่โดน
แล้วก็คนหน่อย
เอาเลื่อนลงก่อนนะครับ
ใส่เขาอีกดิ
ไม่คนน้ำแข็งตักขึ้นมาสิลูก
เดี๋ยว
ต้องเอาน้ำแข็งอีก
เทใส่เพิ่ม
แต่
มาเดี๋ยวพี่เทให้
ไม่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 เป็นไร
อืม เดี๋ยวอย่าเพิ่งถ้ามันทำให้น้ำแข็งแห้งแตกมัน มา
หมดแล้ว
ตอนนี้เราน่าจะ
ปิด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 
ทำ
อย่าปิด อย่าปิด อย่าปิด
ตอนนี้เราน่าจะรอจนน้ำแข็ง
วีด ปิดให้มันสุกเร็วๆไง
แห้งอะ เออ อีกทีนึงกำลังปิดอยู่นะ แต่เราจะเอาออกซิเจนออกมาหน่อย
เปิดเลย
นี่ เห็นไหมนี่ออกซิเจนมา ปิดได้แล้วมา อ่า เราจะเปิดระบายอากาศออกมาหน่อยนะ เอาออกมาเท่านี้เท่านี้ก็ได้
ใช่ได้แหละ
เท่าเท่านี้แหละ โอเค มา เห็นดูช่องอากาศนี้ไหมเห็นเราไหมมา ไปปิดครับเสียและตอนนี้เราน่าจะโอ้โห ปากเลอะขนาดนั้นเลยเหรอ
หลบหน่อยหลบหน่อย
มาตอนนี้ไข่
เฮ้ยเล่นรายการอ๋อโอเค
ตอนนี้ไข่กับใบไม้ก็กำลังจะสุกกำลังจะแข็ง เราจะฝาหม้อปิดแล้ว นี่หม้อจะใหญ่ๆหน่อย นี่ปิดแล้วไม่ใช่มา มาดูสิ นี่ลองมาเปิดดูอีกทีนึง
เปิดกันนะเธอว่าเธอต้องคนก่อนสิมันจะรีบสุกเร็ว
อืมไป มาคนถึงเวลาเราจะมาคนนี่เห็นไข่ไหมฟองนี้ มันคือไข่นะ และมีใบไม้ที่แข็งตัวอยู่หนึ่งอันแล้วนะ นี่ ลุงเตอร์ คิดว่าไข่แข็งยัง
ไข่น่าจะแข็งแล้วลองต่อมัน
ปะไปกัน
ลุงเตอร์แทงกันอยู่
แล้วแข่งกันอยู่เดี๋ยวก่อน
มา เปิดประตูอื
เดี๋ยวรันลอง
อลันกดกดวางแล้วถ่ายใหม่มั่งนะ
ม
มันยาวไป
มันยาวไปเดี๋ยว
มันยาวไปเดี๋ยว
ลุงเตอร์ไม่ไปลง
ๆมันก็เป็นอยากได้แบบนี้อ่ะ
ไม่กดหยุดแล้วถ่ายใหม่ เดี๋ยวไปตัดเอา
เราน่าจะรอสักห้าหกนาทีอะพอนคิดว่าเรานอนรอสักห้าหกนาที ปิดบ้างปิดบ้างงั้นเดี๋ยวขอคนแป๊บนึง ต้องทำให้มันแตกมันจะมีควันออกมาเพิ่มนะ เราปิดได้แล้ว
แล้วเราคนถ่ายเหรออลันอะไรอลัน
ใช่
อลันมาถ่ายพี่ด้วย
นี่ พี่เวฟคิดว่าไข่แห้งยัง
พี่ว่าใกล้ละ
อืม
สัมภาษณ์แพนเตอร์ดิแพนเตอร์คิดว่าใกล้ยัง
ฮัน ฮันเตอร์
อ่ะพี่ลองเขย่าดูสิ
ใช่ดูดิ
พี่ลองจับดู
ว่ามันมีน้ำอยู่ข้างในไหม
มีอยู่ยังมีอยู่
มีอยู่นะ
confirm
เราใส่น้ำเพิ่มอีกดีกว่าไหม อะ
เอาไข่ออก
ขอน้ำเพิ่มหน่อย เอาน้ำเย็นอุ่น
น้ำอุ่นเหรอ
อืม
น้ำมันหนู
น้ำร้อนอะ
น้ำร้อนเลย
เป็นแบบที่ยังไม่ได้แช่
อะไรกลัวแล้ว
ตู้เย็นอะน้ำเปล่า
แกก็ไปไม่ดูจะเอาจาก
ไม่ได้
ไป ไม่ต้องไปเติมน้ำก่อนแหละ
อันนั้นรอแป๊บนึงเดี๋ยวให้
น้ำร้อนเหรออลัน
เดี๋ยวอย่าเพิ่งเดี๋ยวให้พี่เวฟหยิบขวดน้ำมาหนึ่งไม่ต้องเตือนไปก็ได้มา ขอน้ำหน่อย
อ C A P
พี่เวฟต้มน้ำหรือเปล่าล่ะ
ไม่ไม่อันนี้อะไรอันนี้
ใช่เปล่า
อะไรนี่อะไรนี่ไหม
นี่ใช่ได้เลยฝาก
ได้ไหม น้ำร้อน
ฝากเปิดให้หน่อยครับ
น้ำดื่มแบบไม่ร้อนใช่ป่ะลูก
เปิดเหรอ
มาพี่เวฟมา
ไม่น้ำดื่ม น้ำดื่มแบบร้อน
มาเรามาใส่แก้วน้ำนี่ไปมาใส่น้ำแล้วนะ ใส่น้ำ
อะฉันจะใส่เลย
โตโตโต
ประธาน
มาใส่เลยนี่หูใส่น้ำเพิ่มอีกอันหนึ่งใส่เพิ่มอีกแก้วหนึ่งเอ้ยไอ้ใช่กระป๋องหนึ่งอีกอันหนึ่งอีกอันหนึ่งพี่เวฟเปิดเอาอีกอันหนึ่ง
เยอะไปเปล่าเปิด
ไป
เปิดได้ไหมลูก
มาใส่
แฮนเตอร์แข็งแรงมากเลยอะ
จะวาง
ระวังระวังหกนะ ใส่ซะแรงเสียเถอะอะใส่เข้ามา
อีหู มา
แฮนเตอร์ใส่มา
ตอนนี้เราจะปิดบ้างนะ
ใส่ขวดเข้ามานี่
ไม่ต้อง
เคลียร์ขยะ
ไม่อะไรจะเหลือไว้
เคลียร์ขยะก่อนลูก
แล้วไข่อยู่ไหนลูก
ปิดมา ไข่อยู่ในนี้
ใส่อยู่นี่ ครับ
เอาไข่ต้มอยู่ตอนนี้ เราก็จะเตือนด้วยนับหนึ่งถึงสิบหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบอ่า
ข้ากับพี่เนี่ย
เตือนครบสิบรอบแล้ว
เดินครบสิบรอบเดินทำไม
ไหนดูดิ
นี่
หยิบไข่ขึ้นมาที่สุกยังเบาๆเดี๋ยวไข่แตก
เดี๋ยวน้ำจะกัดมือ
อันนี้มันเป็นนี่ใช่ป่ะ เป็นวิทยาวิทยาศาสตร์ใช่ไหม
ใช่ การทำวิทยาศาสตร์ มันทำให้ไข่แข็งได้มา
อ๋อทำให้แข่งไข่แข็งแล้วเนี่ย ไม่ทำไข่สุกใช่ไหม
มาเราจะปิดกัน ปิดไปสัก เราจะปิดสักสองนาทีนะ
ไข่มันมีความเย็น
ก่อนแรกเราจะ
ตัวแข็งเหมือนไอติมไข่แข็ง
ปูนูนี่เราจะปูเตินเล่นครบสามสิบรอบแล้วก็มาเปิดอีกทีมา
ใช่ โอ้โห เดิน
อันนี้สุกแล้วลูก
ไป หนึ่ง
เดินไปวะ
สองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ
ลมไม้กำลังกำลังแสงพิษอยู่
สิบเอ็ดสิบสองสิบสามสิบสี่สิบห้าสิบหกสิบเจ็ดสิบแปดสิบเก้า ยี่สิบยี่สิบเอ็ดยี่สิบสองยี่สิบ
ยี่สิบก็พอแล้วลูก
สามยี่สิบสี่ยี่สิบห้ายี่สิบหกยี่สิบเจ็ด
อันนั้นมันดูไม่รู้เรื่องหรอกแบบเนี้ย
ยี่สิบแปด ยี่สิบเก้าสามสิบมามาดูกันแทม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 
ดูอะไรมาวะ
ควันเยอะเกินไป
ควันเยอะ เราปิดฝาบ้าง ปิดฝาอีกที
เอาน้ำอีกไหมให้มันกันเอาควันกันได้เยอะกว่านี้
วอล์กวีเหรอ วอล์กวี
อ่ะ สงสัยเตือนอีกสิบนาทีหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบแทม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 เย้
ตกลงไข่สุกไหม ตอกไข่ยัง
แทมแท
นี่ถ่ายลุงเตอร์ได้ถ่ายลุงเตอร์ได้พิธีกร
ม
จับดูสิจับ
เมื่อไหร่จะตอกสักทีเนี่ยจะได้รู้ มาดูกันนะครับท่านผู้ชม
จับ
มา
ว่าไข่เราจะสุกไหม เริ่มตอกอ่าตอกดูพิสูจน์ดู
อะไรหน่อย
นี่เราต้องถ่ายทันถ่ายใคร
เฮ้ยสุกแล้ว
ถ่าย footage ด้วย ตอนนี้อ่ะถ่ายตอนนี้มันจะต้องต่อตรงนี้
นิดนึงอ่ะ ต้องอีกนิดนึง
ใช่ต้นอีกยี่สิบวิหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม สิบสี่ สิบห้า สิบหก สิบเจ็ด สิบแปด สิบเก้า ยี่สิบ
พิธีกรแฮะในเป็นมาแข่งนะ
มา
หายแล้วตอกได้แล้ว
ตัดไปเลยใส่อันนั้นถ่าย footage ด้วยถ่าย footage ถ่าย
ถ้าตอก
footage อะไรต้องถ่ายตอนนี้อ่ะตอนนี้ถ่ายเป็นเตอร์ต่อ
เขาตอกสิ
อุ้ยแตกแล้วแตกแล้ว
อันนี้คือใส่ไปแล้วเหรอ
อุ้ยอุ้ย
โอ้ไม่
ว้าว เหมือนเดิม
โอ้โ
ไม่ได
เลย
ห สุก
้
สนิทเลย
ไม่เวิร์งนะครับแต่ไปไม้
ไม่เพิ่งนะ
ขอล้างมือหน่อย้นะ
ใต
ไม่อุ้ยไม่อย่าจับนะ
มือเลอะ มือเลอะเลย
อุ้ยสกปรกอย่าจับ
เฮ้ย มือเลอะเอ้ย
ไม่ต้องล้างมือก่อนนะอันตราย
โอ้ย หยุดเท้าเท้าแหวะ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 
หยุดก่อนหยุดก่อน.